ปลายังบ่
โอ้ ปลาตะเพียนปลาขาวปลา
ปลาคุยล่ำ
อ๋อคนลัง
นี่แต่ปลาคุยล่ำ
สวัสดีครับDUM TVครับผมอ่านต่อ เดี๋ยวพาเบิ่งเขาเจ้าหาปลาครับ อันนี้น้องไงน้องนี้หา เขาเจ้าห้ามจับปลาครับน้องนี้แต่ว่าจะมี น้ำหลอดท่อมา โผล่ทางพี่จับปลาได้ครับนี่ทางนี้ ตรงนี้จับปลาได้ แต่ฝั่งทางนี้ห้ามจับปลาครับน้องนี้ เพราะนั้นชาวบ้านก็จะมาดักจับปลาอยู่หม่องนี้ครับ นี่ ยกสะดุ้งครับนะหลายขนาด โอ้ได้ปลาอยู่ เดี๋ยวเขาเบิ่งใกล้ๆข้างนอน ปุ๊บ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 
แก่ไปนั่นแก่อยู่เนาะ
จะมากวนเขาเจ้า
แม่นอยู่บ่ โอ้ตาบอดได้หรอ
โอ้ยหุ่นได้อยู่นะ
โอ้ยมันจะบัวเอาละคุณ
ของมีใส่เลย
แต่งตัวพันนี้แล้ว
ได้ปลา ตะเพียนมันนะ
มันบอกกระปุนหัวตัว
เมื่อเนาะ
ต้องคอยกับตาลายปีแล้วก็
มันไป ก็เมื่อ เมื่อไว้
จะพายางมาทางอื่นนะ ตรงนี้มดกัดมดกัด เดี๋ยวมาทางผีดีกว่าใกล้ๆ ข้างหลัง ได้ตัวใหญ่เนาะ เบิ่งละตัวเนี้ย ปลานกเขา
เห็นมั้ย
เห็นอยู่
นี่
นี่ปลาสูตรพร้อมมา
น้องอยู่น้ำไผ่เลยหลา ยันไปต่ำขี้หินเอาไหลไปไหลไปขี้หิน
อู้น้ำแห้งเติบนะ
ออกจากป่าเนาะโอเค
น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
นี่นั่งนี่ ออกจากกัน เอามีแท่นไปหยังก่อนลิง
ตะเคียนขาสะดุ้ง
ไว้
หยัง บ่ได้กินบ่ได้กินบ่ได้กิน
โอ้เพิ่น
มึงซื้อบ่ได้กิน
โอ้ย
ยันมันไหลลงไปใส่ขี้หิน
เอาละของกันเลยดิบัดนี้ ของข่อยบ่ของเจ้า
ขาดเนาะ ดักคือเนาะ
เด้อ โอ้คุณเนี่ยล่ะเสียงเนาะ ขายบ่ควันได้บ่มัน
ใหญ่สูงที่ใส่
ของข่อยก็ยังแก่
มันอันนั้นมันสูงแต่ดนนะ
โอ้
แม่ล่ะคุณน่ะ ไม่มั่นใจว่าพี่
ว้า
คุณน่ะ
มาสอนบ่อยใจ
เออ
เออ
มันก็ถือแน่ช่วงนึงหัน
อืม
มันตัวน้อยตัวใหญ่
มันใหญ่อันนั้นไปว่าแม่นสิได้ดอกกระจกมานำ
บ่เหลียแล้วล่ะเพิ่นก็สิเอา
คือดักคือปวดกระดาษนั่งโคบอันนี้ก็เลย
เอ้ยนั่นไหล
อะไรแห้งเลยน้
น้ำแห้งขนาดเลยจังว่าบ่มีป่าอย่างลง
ำทอดแห้งสีแห้ง
แต่เบิ่งเลาะสีเที่ยงเลย
นะปลาแก้วไว้ได้ตัวบางใหญ่เนี่ยเตียน
แก้วนี่นะไปเอาแง่งมัดจักบาทแน่นี่ ไล่นี่เอาอันนี้ลงสวดเลยนี่
ยกขึ้นน้องนี่ จิตมันที่มันโตเข้าในมือในมือนี่
เปลี่ยนละตัวเปลี่ยนตัวนี้
บรรยากาศ
บ่แล้วมันเกิดที่ของเฮา อันน่ะ
มันไหลออกเบิด
มันมีแวนมาติด มือยก
โดนแล้วเลย ว่าได้รุ่นได้มวนเลย เอ้ย
อันเด้
โคตรตาดน
เนาะ เป็นไดเนาะบ้านนี้เนาะเขาขึ้นน้อยกว่านี้เปียงอีพ่ออีแม่
แก้วน้อย เปียกเมื่อลูกกินเลย น้ำสะดุ้ง เปียกเมื่อลูกกูเป็นแม่น้ำเขาลงไหลวันมาทั้งทีเมืองเนาะ
พูน
พูดมันบ่อนอยู่ในฝั่งคือ
มันเข้าป่าเนอะ
ลงไปปลดเอาเลยมองพ่อยายป่อง
อ๋อผมในป่า
เอาป้าพ่อใหญ่ป่อง
มันมาใส่ดูอ่ะ
ขาดนึงดอกตัวได้ต่ำมันยังสิฆ่า จะไปดังอยู่ในเฮือคนมันหน่อยๆละป่า ตัวถือมันยังสิฆ่า
ต้มสะดุ้งไว้กับใหญ่เขาแห้งเหรอ
เนาะข่อยคือกันไหล เงื่อง
อันน่ะยกเด่นคือ
อันนี้
ว่างพญาป่องขย่านอาญาอีกแล้ว
อันนี้
ป่าแม่ยังอะไรแดงๆป่าขี้กลม
เด้อเดี๋ยวนี้
ป่าแม่นเด้อลูกนี่คนดี
ป่าขี้ขมขี้ขมมัน
หลาเอ้ยมาเขาสะดุ้งข่อยนะ น่ะ
นี่คือปลา
นี่นี่
มันบ่แก่นี่นะ
แต่ที่
อันนี้ก็บ่ได้เบิ่งขาดหรือบ่ขาดถุงเขียวก็เลย
น่ะ แต่ซิ่วหน่อย
คิดก็บ่ทันพ่อยังอยู่แต่มึงเมีย
ท่านพ่อยังไกลสิพ่อแล้วล่ะ
ใช่แล้วบ่
มันบ่มี
เขาขึ้นขาสะดุ้งหักเป็นเล่าๆแล้วทั้งหุ่นคือป่าใหญ่
ไก่จิบ เออ คือปลาไงบ่ไผละได้
มีผู้ใดมันตัวดอกหมด
ได้เทียนบ่
เนี่ยแท่งกับเมียหาขาสะดุ้ง ยายบัวกับขาสะดุ้งมุนแฮบ
มันใหญ่ดวงยกที่ดีไว้บัวก็ได้
กำลังได้
ถ้าเราไปอยู่บ้านละตัวสองตัว
เฮ็ดอันนี้อันนี้มาเขา
ตัวเข้าร้อยบาทก็บ่ถือ
เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
นี่ถอดอันนี้ออกนี่
บ่สิไปถอดมันยังตักไม้ลงหั่นคือพ่อใหญ่นายนี่ก็ได้ตัว
ตัดไม้
เบิ่งสิตัดไม้ให้
นั่นเป็นท่าย่นตัวละ
ของเพิ่นมีอันนี้
โอ้พักเนาะเฮ้ยเนาะ
มันผู้ใดเลย
ยื้อ
เขาลือเด่นบ่
อืม ยื้อนอนสั่งจับ
ฮะ กูสิว่าผู้ใด
อึงกับพ่ออึงหมดเลยนี่
โอ้ยมันมีเพิ่นน่ะตะกบก็ยังห้อง
บ่น่ะ ปาด
เฮ้ย
ไอ้
ปลายังเด็กปลา
ขนาดเอาย่างไว้ที่เด้อยังไหลหอดพุ่น
ไม่ยาวๆเลยนะเว้ย
โอ้โหปลาลอยกระทง
ขึ้นเมื่อหรือบ่น้ำหมอน่ะ
เขาใหญ่อันนั้นบ่
เฮ้ยเบมาอวยยันมาทางนี้ วันมากกับเปียมันไหลทอ
เนี่ยลูกเอ้ย
ปากแก้วหลายๆ
ปลาแก้วมาลากนั่นนี่
เออเดี๋ยวลองยกสะดุ้งขึ้นให้ลาก
โอ้ย
โอ้ปลาอย่างนี้
โอ้
ยกยก
เขาข่อยแน่เขาของข่อยแน่โอ้ย
แก้วน้อยอยู่ที่
สะดุ้งข่อย
กันประมาณหมานโลด
อาอีดอก มาถึงแต่พุ่นนะฮะ
เป็นไง ขนาดนั้นมันน้ำวันแห้ง
นั่น ฮะฮะ
พุ่นทิ้งละมัน
อืม ต้องมันเข้ากับตายมันละเข้าก็ได้ น้ำท่วม
ท่วมแล้วบ่ คันท่วมบ่สามเด้
ส่วนบ่ทำบ่
คนอยู่แม่งอยู่เขา
ว่าจะไปเอาก้ามาสามเข้าอีก
น่าใส่
ลำบากหัวนะ
โอ้ถ้าเบิ่งพายุลูกนี้ก่อน
พายุลูกนี้มานี่คักนี่แหละที่
ครับ
ปลาบู
ต่ำมือต่ำ
เออปูพี่อาย
ปลาต่ำละหันมันนั่นนั่น
ตะไคร่บ่วะ
มันเป็นโพรงมันลอดใต้
หินตัวสองร้อยนิ้วอยู่
มันเป็นโพรงมันใต้มันบ่แก่
เจ้าคือว่ายกแค่เทียนั่น
แต่มันสิ
นอนนอนนอน
เอาไปยังใจท่านบาดนี้
นอนนอน
มาเด้อผู้ใหญ่บ้านเอ้ย
ไม่อยู่ขาดหมดเลย
อยู่ไสละบาดนี้ พอใหญ่น้ำแนวโอ้นั่นดิมันอันนึงไปทางใดเนาะบาดนี้
แม่นั่นเฮ้ยมางุ้ม
มันขาด
เนี่ยเหรอ
ให้เบี้ยเด้อ
เขามางุ้มแม่
โอ้ย
สายขาด
งุ้มเหล็ก
ที่ไสละบาด
แม่มันแล้ว
น้ำละละมามุด
โอ้เป็นตะไนแท้ โอ้ย
โอ้นี่ดิ
อันไหนก็มีเบิดเนาะ
โอ้มันฆ่ากันมันฆ่ากันมาเอาขึ้นได้อยู่ เป็นหยัง
กูเรามาเงินหลายบาทนี่
หามเลยเสียขาด มีแต่แนวเนาะย่านแต่กระทั่งนั้นบ่ลื่นเนาะ
เดี๋ยวแต่
นี่เด็กเอาไป
สายขาด
เสียขาดซื่อๆมันบ่ได้หลุดดอกเด็ก
เดี๋ยวเสื้อใส่ระบาด
เอาไม้ตัวเสียกคนใหญ่ๆนี่เด็ก
นี่เด็กป่าเขาดีดิ ยังมันเลยสายไฟ
เลย
นี่ ผมต้องแบบนี้ดิ
น้ำแห้งจนสะดุ้งขาด
นี่เด็กเขาเอาตัวนี้ใส่นี่
ซอยดำซอยไฟนี่
หัวแม่จะถอนปินไปทางเดียวกัน ลงไปใต้
ซอยดำมันบันก็ยัง
หัวเมียนจะถอน
โอ้
บ่ถือว่า
มันที่ถือหยังเบิ่งบ่มี เอามา
ปลาใหญ่โพด สะดุ้งขาด
ไปไง
บ่อน้ำมันแห้ง
ห่อนสายไฟ
น้ำไหลแห้งนะ
นี่ลำจังสิบ่ขาด จับไปเป็นไง มีเพิ่นก็มีอยู่
มาสอดเขาก่อน
บ่ได้ให้ปีกายเนาะตื้อหลายก่อนไปทางพุ่นเนาะ
อืม
ว่าอยู่
อย่าลงได้ไปแห่งมื่นได้
เอา
ว่าแต่แต่งนั่น
โอ้
บ้านกันนี่บัดสายขาดได้ปลาหลาย
เฮ้ยเขาว่าจะหาเดี๋ยวใครหำแดง
โอ้ยน่ะพ่อ
ป่าบ่มี
เป็นโป่งว่าให้มันหลอดใต้เลย
น้ำเซาะพื้น มันผง
โอ้ยสะดุ้งใหญ่ไปลงล้ออัน คุณน้อย สะพานน้อยเนาะ
ปานจะลังลงพุ่นเลย
มันมีผู้ใดเฮ็ดได้หันอยู่ทางนั้น
มันหย่อเขามานั่งเต็มระบบพี่ไก่เขาเอาเขาเอาอยู่ทั้งผีเขาเอาเยอะพุ่น
สะพานน้องต่อนะ ให้น้ำขึ้นอยู่เนี่ยล่ะ
ทางลงแห้งสามเหลี่ยม
เป็นแต่ยกสะดุ้งเนี่ยมึงทำเล่ละ
เสา
โอ้
ยกมาเลย
โอ้ยกบ่ได้ข้าวเฮ็ด
ยกไปได้ ยก ฟังนี่ยกบ่ได้
สูงเฮ้ยเบิ่งแน่แม่
ก็บ่ง่ายนึง
เอ้ยเบิ่ง
ปลา
อันนี้กำลังจัดการในเนี่ยใส่ปลาอยู่
ขาได้ใจก็ได้
แค่ให้เพิ่นตึกเห็นหยังดอกเห็นบ่น้ำกระด้งหวดหัวปวนบ่
โอ้โห โอ้ เขาว่า
ที่มา
เขาเพื่อน
เขาว่า เขาว่า
ปาดเขาได้ถุงสวย
เขาว่า
ไม่
เขานี่นะ
โอ้เขาได้ถุงสวย ตกว่า
มันหลอดทางใต้เท่ามันหลอดทางใต้
โอ้ ย
โอ้เซียนเซียนเซียน
โอ้ย นี่แหละครับที่ได้กินมากคือนกเจ้า
ข้าที่ได้
โอ้มันโตแล้วเนาะ
ตอนนี้เนาะ
ตัวหนึงเลยที่มันเลย
โอ้
มันไปติดทางใต้
เขานี่ถุงพอดีเลยอ่ะ
โอ้ย
ใครถุงเขียวพอดีเลย
ใหญ่เติบได้หัน
โอ้ย ได้หลาย
จักโลนี่ล่ะ
โอ้
เออ
โทษดิ
สิได้เสียขวดน้อยแท้ๆแล้ว
ขายว่ะ
โอ้ยขายกันจังขายได้ไหม
เออ
แต่กินกันยังบ่ทันได้กินอยู่
หมาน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 
โอ้
ปลาตกตัวเดียวทำชื่อเลย
ว่า พุ่นน้ำหมอเด่นพุ่น
พี่น่ะมาสิอึดมึงล่ะพี่น่ะ
จะได้จักโล
เจ้าเที่ยวจัก
นะ
โล
เออเออ
มันบ่ได้อึดได้ป่าหั่น
โอ้เจ้าบาทโลแล้วติดอยู่ เขาขายกัน
รอดที่
น้ำไหลงามอยู่เนาะ
ไม่บนลงยังไง
อีฟ้าก็หนาตึบอยู่นะ
เขาเต็มเบิดเลยลงมา
เออเขาเจ้ายืนเต็มเลยไม่มึงโล่งอยู่ดิ สะดุ้งฮัก สะดุ้งไอ้แม่บัวฮัก
ฮะ
สะดุ้งอะแม่บัวฮัก
ได้บ่
มันได้อยู่ไอ้โตนึง ยกที่นิ้วฮักเลยนี่นะน้ำแห้ง สะดุ้งอีจิตจะฮักคือกัน <laughs> น้ำแห้งนะปากท่อน้ำเริ่มแห้งนะ
แม่จุ๋มเด้ ถือว่าทุกคนอยู่บ่อยู่
ไม่ค่อยได้เป็นไดตอนผมอยู่
นี่
ท้องฟ้ามืดครึ้ม โอ้ มืดเลย
ปลาใหญ่บ่ค่อยมีเลย หั่น หั่น หวานบ่ถือ สิข้านโยกแม่เฒ่าแสงจันทร์อยู่ใต้จักคนถือบ่ถือ ทอนน่ะ
ปากท่อนั่นนะ
ทอน งวดวางหัน เอ้ย
ลำปางใส่อยู่บ่
ปานเขาตกแตกว่า ปากว่า สอยเนาะ
โอ้ <laughs> มันจะได้โอ้นั่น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 โอ้โห เป็นฝูงเลย
โอ้ยเสียดายดิ
ตัวเดียวตัวได้ฝูงหนึ่ง
ปากไปล่ามล้วนๆมันปัสนั้น ใส่ได้บ่ล่ะ
<laughs> หลายโพดเหรอ
<laughs> เอ้าเฮ็ดจังไดวะ บ่มั่นใจแท้
นั่นละ
อืม
เรียบร้อย โอ้
<laughs>
นี่ฝูงหนึ่งเลย
อืม ออกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะมันมาก
เป็นฝูงที่มันไล่ป่าน้อยเมื่อกี้นี่วะ
นั่นแหละ เพราะว่าเมียเฝ้ายกมันออก
มันมาส้นเลยวะ
เห็นมันไล่ป่ามากเฝ้ายก
อ๋อ ไล่ป่าน้อยมาเมื่อกี้นี่ กลางรัดเลย เออ
นี่แหละปลาแก้กอหน่อยนี่แหละ
พระแกก็หน่อย
เออ ปลาใหญ่บ่ใคร เห็น นี่ก็ปลาแก้กอหน่อย
อือ อย่างได้ผิดนะ
เป็นจังไดทางนี้ถือกอยู่บ่
นี่แต่ปลาแกก็สามเที่ยก็บ่ถือเทื่อนึงตัวนึง นี่ไปหยังเก็บเห็ดบ่
ข่อยสิไปเก็บบักหอย
บ่ไปอันใดหมู่อยู่พุ่น
อันได้ตัวอีจุ๋มข่อยอยู่ปากท่อนั่นได้ปลาเก้งตัวหนึงซ้ำนี่แหละ ข่อยสิไปเก็บหอยแล้วข่อยสิเขาเมื่อเอาเขาให้ตะนานข่อยไปฝายไต่
บ่
ยายเอ็นบรรทุกกบตูนลงในเปียง
โอ้ยอีแห้งนี่ชั่วโมงนึงก็บ่เห็นตัวนึง ว่ามันบ่มีได้ปลากลุ่มได้บ่อยู่ผีเด่นมาบ่ได้
เจ้าได้หยัง
ปลากลุ่มมันมาบ่ได้อยู่ผีบ่ได้ดอก
เจ้าได้ปลาหยัง
กูได้ปลาเค้กกอปลาขาวคุยล่าม น้อยๆ
เอามองหันมาเป็นตาใส่เป็นตาตึกสะดุ้งแก่ๆนะ
ได้ปลาขาวน้อย
ใส่ยกให้ข่อยเบิ่งแหน่ข่อยก้น
อัน ปลาอันนั่นนั่น
เอาได้ปลาอีหยังสันตัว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  โอ้มันก็ได้ปานนั่นตัวทางใต้นี่มันบ่ถือบ่ยาย
หือ บ่
ง่ายไม่หลายทั้งนี้
บ่ถือกยังว่าทั้งไป
ผู้ใดสันตึกฟังนี่
กระสะดุ้งบักไส้มันเอามาตึกก็ยังว่านึกแล้วมันก็หนีมันตึกแล้วมันบ่ได้จักโต
ให้ข่อย
ครับ
ท่านชมนี่เด้อ
ก็ยังว่ามันขาดสอยคืออีหยังอะ เอาหนีเอาหนีว่าซั่นหนีมันสิสวยไปตลาดว่าซั่นก็พาข้อขึ้นเมียบ่ อยู่จากหัวมันตึกเราบ่ได้จักตัวเหย
เอา ปากท่อนั่นเป็นตามันโอ้ยมันก็บ่เป็นตาตึกเนาะเบิ่งแหน่
สะดุ้งหกศอกตัวน่ะ
มันบ่เป็นตาตึกต้องหา
ตัวนี้เจ็ดศอก
ไปหาทำเลดี
ยังว่ามันบ่ถือยังว่ามันบ่อนซื่อๆเด่นบ่ถือเด้
ๆว้ายปลาสะทง
โอ้ย
เอาปลาสะทงไป ปลิ้งตำ หนึ่งตัวแล้ว
มันขาดไงดี โอ้ย
ขาดสะดุ้งก็เลย
เออสะดุ้งขาด ฉันมีปลาก็จะปลูกแต่ไม่ยืดตัวอยู่ในถุงนะโว้ แล้วก็จะเอาให้
มาใส่
มึงวางเอามาแ
ได้แน่บ่ได้แน่
สะดุ้งหกศอก ก็เลย บ่ผูกใส่ซื่อๆนี่
ได้บ่
บ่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 
คือว่าไปไอ้ผู้เถียงมาน้ำไหลลงป่าขึ้นมาสั่น
ว่า ไปแม่ ออง
ตัวบ่
ไปจังไดแม่บ่มีรถพา
ป่าขาวหน่อยแม่ น้ำมันไหลลงจากป่ายางมาไหลลงหัน
เอ้ย
มองไหน
เลยต้นมะกะทันไปใต้มือหันน้ำไหลลงมองหัน
โอ้ของ
ที่เขาขุดท้องไม้หัน
ฟ้องไหม
เออเออ
แม่พอไปอะแม่
ไปจังไดแม่บ่มีรถพาไป
เด็ดปลากระท่องตัวเดียวก็บ่ได้ แม่นแม่น
เท่านั้นแหละก็ถึงเท่านั้นแหละกันเนี่ย มันบ่ถือกันว่า แต่ซั่นบักไส้
ได้ยินบ่พ่อแม่ยายนาง
กูจะไล่ กูจะไล่
บ่มีผู้กล้าไปบ่ โอ้ยเป็นหายเนาะแม่ยายนางก็เลย
อืม
อยู่หม่องใดก็ว่าซั่น
อืม
ข่อยสิไปเบิ่งหมอหอยจักตาก่อนหามื้ออื่นเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮียนบ่มีแนวให้เขาเจ้ากิน
มาสิเอาบักหอยมากินอีก
หอยกับบักหอยนี่แล้ว
หลอดไปซ้ำ
ยินบ่
นี่ตาปลาสิงโท่งเออหลอดซ้ำ
โอ้ยยายนี่ได้แต่ปลาสะพงอะไรแม่ปลาสะพงนั่นนั่นนี่ตัวหนึงเอาเลย อวยไปแน่แม่ เขาเจ้าว่าฝ่ายไต่เขาเจ้าเอาขึ้นมาสอบหนึงแล้ว
เฮ้ยมันคือบ่ไปซะนะ
เอ้าข่อยสิไปเก็บบักหอยก่อน
โอ้ยยังสิไปเก็บบักหอยอยู่อัน
ดำจังโมงละดำ
น่าว่าประมาณ จะเที่ยงแล้วล่ะ5 โมงแล้ว
อันน่ะ มันสิไปตึกยามไป
ได้ไปเก่งตัวหนึงซ้ำนี่โอ้ย
เออใกล้5 โมงแล้วเหลือ18 นาที
พ่อ นั่นล่ะพ่อเจ้ายกนั่นล่ะ พ่อน้อยอะพ่อใหญ่สวยน่ะ โอ้ยพ่อแม่นบักซ้ายมันบ่อยากตึก
แต่ยังว่ามันบ่ถือก็ยังว่าให้ซั่นก็บอกมันหนีบ่ หนีหนีว่าซั่นดอกไปตลาดไป
เอาสะดุ้งขึ้นไว้ก็เอาไว้บ่เป็นเนาะ
เอาไว้นั่นแหละ สิแก้ถิ่นอยู่อันไม่ขาด
ห้องข่อยอามาเต็มบ่อรถนี่ สะดุ้งน้อยบ่มีหมองลง มองหัน เดี๋ยวข่อยไปเก็บอันนั้นก่อน ใส่ละดึกมานี่ อย่าว่าเด้อเสียง
หายังบัด
หาปลาสะโพงตัวเดียวนี่
โอ้ยเงือดไหลซะบัดนี้
วี่ขึ้นมาเมื่อคืนเมื่อกี้นี่วะ
ฮะ
ทีวีขึ้นมานี่วะ
ยี่ขึ้นมาโอ้เห็นแล้ว
ไม่ใช่ละ
นึกว่าสิเสียงไว้แหม
<laughs>
ของกับพ่อแม่นมันมาหมานนะบ่ไต่ตั้ง เอา ตายพร้อม ตั้งให้ก็ได้ มาลากอยู่ผู้เดียวก็ลากปิ่น
นั่นมันบ่มีได้บัดมันบ่มานี่โอ้ยมันก็แล้วแหละ
ไปเก็บอันนี้ก็จักกะตา บ่หอยกับบ่อึดบ่อยากเอากระทะกวดเอาโลด
ก็ยังว่า 8 ชั่วโมงก็บ่มาเท่านึงก็ยังว่า
มาพ่อใหญ่เบือ เก็บมันหลาย เมื่อเอาเข้าให้ซะนั่นแหละสิเลาะละบัด
โอ้แม่เป็นผู้พี่ผู้เดียวบ่เหรอ
<laughs>
มาแม่นอันแม่เขาจัดเอาเหมือนเขาอีจอยไปเขาไปเก็บอันเฮ็ดดอนนี้จันว่าติ
เอาแม่ตอเลี้ยงเมื่อไรได้ล่ะ
เมียหยังเพิ่นว่าเมียเถาเลี้ยงบ่ทันน่ะเมีย
ฮะ
ฮะ
คือบอกเขาสำรานคือว่า อยู่ดอนอีจันผุนเมียก็
กลับไปอีกบ่
จักแล้ว
เฮ้ยเป็นเมื่อยได้ล่ะ
เขาได้
มันมาแล้วมาเล่นอยู่นี่บางใดเอง
ว่าย่านมันกลับไปผุนว่าแม่ก็อยู่พุ่นว่าซั่น
กูเลยว่าไปเบิ่งละบ่อันบุ้งบักบ้าห้องอัน นั้นเมื่อวานที่มันขึ้นอีกมันเฮากระจูมเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่คนยังว่าสิไปหาเห็ดก่อนเลยจะจักจะย้อนขอไปก่อนไป อันมาหาสามเขาซะโอ้ยแม่ยายอันนั้นปลาอีหยังมันกระโดดเท่นี่ ปลาซิวบ่
ใส่
นี่แม่เป็นโมเป็นโมอยู่นั่นนั่นนั่นพูดพูดพูด
ถือกได้
อ๋อ
มันเฮาลงเพิ่นบ่ถือก
เออนั่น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 
ไปกี่เดิด
ไปกี่เดิดบ่
ครับไปกี่เดิด
เตือนทั้งนี้เบิ่งบ่ได้ถือกบ่
บ่ถือก
ตะกี้คือถือกดีแต่เฮามาตึกตะกี้
ผมไปกี่เดิด
ถือกดีว่าซั่นมันโลหกเนาะซุมื้อนี้เนาะ เจ้าได้บ่ซั่น
ก็ได้บ่ก็บ่ได้หลายแล้วบ่สมแล้วมันแนวด้นบนก็บ่ได้ทีนึง
บ่
นี่เสียละนี่
โอ้ยบ่ถือบ่ถือบ่ถือ
เสียละนั่นมันบ่ถือกก็ยังว่า
ไม่น่าจัดว่าว่ามีสะดุ้งเพิ่นคือว่าไปเอาน้ำข่อยขาก็มีอีหยังก็มี
นี่เด้สะดุ้งก็เอามาอยู่นี่มันบ่ถือมันก็ไปเก็บเห็ดนั่นนั่นนั่น
เออได้อยู่ตัวละ เด้ได้อยู่ตัวละ ไปหาเบิ่งเฮ็ด
แต่ว่าอันบ่ได้ปลาคุมคือเขา
ซุมใดได้ประกุมกันนี่
ได้แต่ปลาน้อยเขาได้บ่สันแค่น่ะ
สมปากทอ
บ่ได้ป่าเด้ล่ะ
บ่
แล้วเจ้าบ่ได้เด้เขาไปยืนอยู่หันโดน
เฮีย
เออได้แต่ประกันแก้วบาทละโตสองโตก็จะซุ่มสอนก็สอมสอนไปแก้วเอ้าวะ
มองพุ่นน่ะ
สอนล่องลุยสอนมันกระพายหนีเนาะ
อันเจ้าพ่อปานใดเนาะผู้หนึงตึกสะดุ้งผู้หนึงไฟสอนเห็นบ่
เออซุ่มสอนก็สอมตึกก็ตึก
บ่ มันเป็นท่าแง่งกวนกันปานนั้น
บอกว่าเอ้าจะลงจังสิป่ามันพายหนีมันก็หนีตัวมันมาสิมา
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ
มันมาสิมา
บ่มาเด้เพิ่นเพิ่น
แค่นี้ตึกก็ได้ตึกบ่มาถูกเลยนี่
การหาปลาของชาวบ้านนะครับ
เออคันนี้คือตึกสะดุ้งบ่
อู้น่ะ
ฉันเงียบๆอยู่ทางนี้ล่ะเหลือจังมา
ถูกเลย
ฝูงปลาขี้เดือดฝูงปลากระดี
เออ
นะฝูงใหญ่นึงนะ
นั่นถือกว่าค่อยล่าหมูหนึ่งน้อยดำ
ครับ
ก็แล้วเลย
<laughs>
คิดบ่เจ้า
บ่พ่อโตนี่ละ ตัวหนึงมันเต้นออกซะ
โอเคนะครับผมแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
สิโดนไอ้จันถึงโค้งเนี่ยคุณแล้ว
ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปที่เราถ่ายมานะครับผม จาก DUM TV ครับ